สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาพบกับช่อง ตั้มเกษตรพอเพียงเกษตรมือใหม่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะพา ท่านผู้ชมพี่ๆน้องๆ ที่รักการเกษตรทุกท่านนะครับ มาดูวิธีการปรุงดินกระสอบ หรือดินปลูกที่เราซื้อมานะครับว่า เราจะปรุงอย่างไรก่อนที่จะเอาไปปลูกนะครับก่อนอื่นก็ มาแกะถุงก่อนนะครับแกะถุงปุ๋ย ถุงนี้ก่อน เมื่อแกะเสร็จแล้วก็เทครับ สำหรับดินถุงหรือดินปลูกที่เราซื้อมานะครับ มันก็จะเป็นบางเจ้าบางเจ้าเขาก็ เป็นดินที่มีคุณภาพเนาะเขาปรุงมาดี แต่บางเจ้าเนี่ยคุณภาพดินก็ไม่ดี นะครับ เวลาเราไปปลูกเนี่ยรดน้ำไปเนี่ยมันจะแน่น นะครับอันนี้ผมก็จะมาปรุงให้ดูว่าก่อนที่จะไปปลูก จะต้องใส่อะไรมั่งนะครับส่วน ส่วนผสมในการปรุงดินนะครับของผมก็จะมีแกบเก่าแกบที่หมักแล้วนะครับเราใส่เป็น ใส่ไปหนึ่งขันเนาะ นะครับแล้วก็มีพวก กาบมะพร้าวสับ ที่แช่เรียบร้อยผ่านการ กำจัดสารแทนนินเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีขี้วัวหมักนะขี้วัวหมักอีกหนึ่งกระมังไม่ถึงไม่เต็มดี ก็ใส่ไปอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาผสม นะผสมให้มันเข้ากัน ที่เราเติมพวกแกบพวก อันนี้ลงไปเนี่ยมันทำให้ ดินเราโปร่งนะครับดินเราโปร่ง นะเวลารดน้ำหรือรากของพืชเนี่ย มันก็ เวลาปลูกอะไรไปเนี่ยรากของพืชก็จะได้ เจริญเติบโตรากของพืชเจริญ นะรากฝอยรากอะไรก็จะ ซอนไซนะหาอาหารได้ดีนะครับ ถ้าเราไม่ใส่พวกนี้ดินมันจะแน่นรากมันก็เดินไม่ดี นะเมื่อรากเดินไม่ดีก็หาอาหารไม่เก่ง พืชของเราก็แค่แกนนะครับ ส่วนขี้วัวปุ๋ยหมักขี้วัว ก็เติมพวกไนโตรเจนเติมปุ๋ยลงไปนิดนึง นะครับเพื่อเป็นอาหารให้กับพืช สำหรับ พี่น้อง นะครับพี่ๆน้องๆที่ มือใหม่นะครับที่ซื้อดินมาปลูกแล้วก็ ขี้วัวหมักก็ไม่มีปุ๋ยหมักก็ไม่มี แกบหมักก็ไม่มี แล้วก็อะไรมะพร้าวสับก็ไม่มี เราก็หาซื้อ สั่งซื้อทางออนไลน์ก็ได้นะครับ สั่งซื้อทางออนไลน์เดี๋ยวนี้ง่าย นะส่งถึงหน้าบ้านเลยครับออนไลน์นะมี มีขายกันเยอะนะครับ แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ เอามาใช้ นะหรือ ไม่มีอะไรก็ดินเพียวๆเนาะไม่ปรุงอะไรก็ปลูกได้นะครับ แต่ผม มาแนะนำว่าถ้าเราปรุงเนี่ย นะพืชผักเราก็จะงามนะครับ เวลารดน้ำมันก็ไม่แน่น นะครับ ไม่แน่นนะรากมันก็เจริญดี เจริญเติบทำให้พืชผักเราเจริญเติบโตเนาะ ปลูกอะไรก็งามนะถ้าเราปรุงแบบนี้มันก็จะงามขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยวิธีการปรุง ปรุงดินนะครับ ก็ง่ายๆครับไม่มีอะไรยุ่งยากเลยครับเนี่ย นะเสร็จแล้วเราก็กรวย นะผสมเอามือนี่ผสมก็ได้ใส่ถุงมือถ้าผสมผสม ก็จบกระบวนการแล้วครับ ก็ลองไปทำดูนะครับสำหรับท่านที่มือใหม่เนาะ ใหม่ก็ไปลองทำนะครับ ท่านที่มือเก่าแล้ว เก่งแล้วนะครับ ก็ คอมเมนต์มาแนะนำนะครับ แนะนำมาสอนมา ให้คำแนะนำในใต้คลิปได้นะครับนะครับ เผื่อว่าเราจะเป็นวิทยาทานให้ท่านอื่นๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ในเรื่องของการปรุงดิน นะครับ พี่น้องเราก็จะปลูกพืชผักก็ไปลองทำดูนะครับ สำหรับคลิปนี้คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ